ก็ฝากเป็นการบ้านไปเลยครับ ต่อไปครับเรามีท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาท่านมาอันเนื่องมาจากนั้นคือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะ ว่าวิทยาลัยสารพัดช่างยินดีต้อนรับครับเมื่อวานนี้ให้การบ้านท่านไปแล้วแต่ท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวข้องโดยตรงใหญ่นะ ท่านนายอำเภอหาดใหญ่ท่านพาณิชย์จังหวัดอยู่ไหมครับท่านพาณิชย์ครับเรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับก็ในรอบเดือนที่ผ่านมาเรามีการคงต้องดูเรื่องดินฟ้าอากาศที่ผันแปรไปนะครับโดยเฉพาะบ้านเรา
ที่ที่วิทยาลัยสอนช่างสงขลาเมื่อวันที่สามมกราคมห้าหกเองนะฮะเป็นคนที่
สอง เออสำนักงานนี้ก็อยู่บนถนนอยู่ที่หาดใหญ่นะคะถนน
รถทั้งหลายที่เข้ามาจอดไม่เป็นไปตามกติกาที่หาดใหญ่อะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หาดใหญ่กำลังเจริญก็จะมีปัญหาหนึ่งอาหารแพงไม่ติดป้ายบอกราคา
อยู่นราธิวาสนะครับ มีความยินดีที่ได้มาปฏิบัติงานที่นี่ และก็ยินดีที่
ขอกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็พี่ๆหัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะ
ครับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัดหัวหน้าส่วนและผู้เข้าร่วม
แต่ถ้าพระบรมวงศานุวงศ์ไหนมีหมายกำหนดการที่จะต้องเสด็จเข้ามาทรงงานในพื้นที่จังหวัด
สำนักงานได้เลยค่ะยินดีต้อนรับขอบคุณค่ะ
มารถ และเกื้อกูลกันและกัน ไม่มีผู้ใดจะหยุดได้ และทำงานให้แก่
ขอบคุณมากครับขอทุกท่านได้นำไปรับเกล้าใส่
ธุรกิจนำเที่ยวรวมถึงการตรวจกำกับดูแล
ในวันนั้นเราชาวสงขลาทั้งหมดนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ มาถวายพระพรท่านที่หน้าที่บริเวณห้องโถง